อ่ากลับมาแล้วกับช่องต่อตอปิโดนะทุกคน วันนี้เราจะมาสร้างอาณาจักรเป็นบ้านเอง นี่ บ้านเมืองของเรา เดี๋ยวมาดูกัน หมุนก่อนก่อนอื่นชึบนี่ได้บ้านติดดาวเทียม <laughs> โอ้นี่ครับ เราก็จะสามารถเอาไปวางได้เป็นบ้านแบบขนาดเล็กนะครับอ๋อนี่เราได้แล้วหนึ่งหลัง เราจะเอามาวางตรงนี้ เป็นไง แล้วก็จะก่อสร้างขึ้นมาเป็นบ้านหลังเล็กๆอย่างนี้ นี่ ตอนนี้เมืองของเรายังโล่งอยู่นะ เนี่ยมีคนเดิน มีรถ มีอะไรอย่างนี้ รถแลมโบก็มา แต่ว่าฝั่งเจ้าหมีแกรนดี้คูบอดีกำลังสร้างเมืองของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างให้แบบว่าร่ำรวยกว่าเจ้าหมีเลย หมุนต่อไป ชึบ ซุม ว้าวได้สนามบาส เราต้องมาออกกำลังกายกัน แล้วก็เอามาวาง อ่า โอเค สนามบาสติดกับบ้าน ก็ออกกำลังกายได้เลย แล้วก็สุ่มต่อนะครับ ไป ฟึบ ได้อะไร หุยสนามเด็กเล่น อ่ะ ติดกับสนามบาสเลย นี่เลือกฟึบ อ่า นี่ครับ ติดกับสนามบาสนะครับ สนามเด็กเล่น แล้วก็ติดกับบ้าน แบบมินิมอล มีจานดาวเทียม โอเค เราสุ่มต่อหุยสนุกอ่ะ มันสุ่มบ้านไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร เอ้า ได้ซ้ำเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ ทำไรอ่ะ
นี่ฉันสร้างบ้านเนี่ย ฉันได้สองหลังแล้ว พร้อมสนามเด็กเล่นกับสนามบาส
ขอหลังดิ ขออยู่หลังนี้นะ
โอ้แกดูตัวแกก่อน
อ้าวมีสนามเด็กเล่นด้วย นิ่ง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 งาพังพังเมืองก็อดซิลล่าพังเมืองบอม
เน่ แกหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ชุดบาสก็อดซิลล่าพังบาสบอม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 
นี่เจ้าหวีนี่เดี๋ยวฉันสุ่มต่อมาลุ้นลุ้นพร้อมกันมาทำไมฉันได้บ้านหลังเล็กอ่ะ
อะไร เอาหลังเล็กเหรอโอ้โหได้หลังนี้เองเหรอ
เนี่ยสามหลังแล้วเนี่ย เห็นปะ
ไหนดูสิ
เนี่ยหลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ดู
โอ้ my gosh
เออ จะทำไงให้เป็นตึกอะเจ้าหมี
แกต้องสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่ที่จริงมันมี auto click ด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
ใช่แต่ว่ามันต้องใช้เงินหนึ่งหมื่นบาท
อ๋ออะอย่างเงี้ยฉันได้บ้านมาหลังหนึ่งแล้ว แต่ฉันก็วางไม่ได้แล้วเนี่ย
แกถ้าเกิดแกวางไม่ได้แกต้องมาอัปเกรดตรงนี้
อ๋อ นี่ไงมันมีที่อัปเกรด
นี่ตัวนี้ใช่กดอัปเกรดเลย
แล้วก็เลเวลปะ
ใช่เลเวลอะเลเวลมันก็จะเพิ่ม
โอ้ เข้าใจแล้ว อันนี้แต่ว่า เอ้ย เงินไม่พอมีร้อยสามสิบเอง
มีร้อยสามสิบก็รอแป๊บนึงคอยเก็บค่าเช่าพวกนี้แล้วแกก็สุ่มบ้านอะหาบ้านที่แบบราคาแรงๆมาใส่แทน
อ๋อ โอเค แล้วเราก็จะได้เงินมากขึ้น
ใช่
อ๋อ นี่ไง มันขึ้นว่า
ถูกต้อง
money per payment ก็คือเขาจะจ่ายให้เราหนึ่งเหรียญ
ใช่แค่หนึ่งเหรียญแกหาบ้านสามเหรียญสี่เหรียญมันก็จะขึ้นเยอะ
โอ้ยนี่ นี่ไง บ้านนี้สี่เหรียญ แสดงว่าแพง
ใช่
อ๋อ
เอ๊ะ
อ่ะ
เจ้าต่อตอร์ปิโดยายขอยืมเงินหน่อยชียายจะเอาเงินไปสร้างเมืองของยายไง
ยายทำประกันกับผมไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ใส่ชื่อผมอะใส่ชื่อผมเป็นผู้รับมรดกแล้วเดี๋ยวผมกับเจ้าต่อตอร์ปิโดก็จะได้เงิน
อะ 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 เอองั้นงั้นฉันจะไปทำทำไมฉันไม่เอาบอกฉันไปแล้ว
อุ้ย อย่าลืมสิทำประกันเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ฮะ
โอ้ย
งั้นฉันยอมเป็นภาระก็ได้ไปแล้ว
โอ้ยแต่ละคนอ่ะเจ้าหมีเดี๋ยวฉันจะลองสุ่มดูนะว่าจะได้บ้านที่แพงไหมปึ๊บ
ไอ้ลองสุ่มเลย
ไป อุ๊บจึ๊บอุ้ย barber shop ร้านตัดผมหกเหรียญเหรองั้นฉันเอาบ้านหลังนี้ออกมา
ได้เอาออกเลยบ้านอะไรหลังคาน้อยๆอย่างเงินน้อยๆเอาออกเลย
นี่ได้หกเหรียญได้เยอะกว่านี่
เอาบ้านอย่างเงินแพง
barber shop ได้ทีละหกเหรียญทุกคนอันนี้ได้หนึ่งเหรียญต้องเอาออกงั้นสุ่มต่อปึ๊บมาไปหุยเดี๋ยวได้ตึกเหรอเก้าเหรียญว้าวเอาออกเลยหรือออกนี่เอาบ้านนี้ใส่เข้าไปแทนตึกนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับโอเคเราสุ่มต่อแล้วสนุกสนุกฮึบอ๋อเจอโอ้ยไม่เอาบ้านซ้ำสุ่มต่อฮึบหุยซ้ำมากคูณสี่เลยเหรออ๋อนี่มันเขียนว่าออัปเกรดไหนดูดิโอ้ยอัปเกรดได้อ๋อได้เป็นสามเหรียญเดี๋ยวนะถ้าสามเหรียญเอาอะไรไปแทนดีสนามบาสได้ห้าเหรียญสนามเด็กเล่นได้
ใช่
หนึ่งจุดห้า เอาสนามเด็กเล่นออกแล้วก็เอาบ้านเลเวลสองใส่เข้าไปแทนนี่เพราะว่ามันได้สามเหรียญนะครับได้เยอะกว่าตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดร้อยแล้วโอเคมาอัปเกรดเลเวลดีกว่าอ่ะไปอัปเกรดเลเวลแล้วอ๋อนี่ไงเพิ่มพื้นที่ได้เจ้าผีเนี่ยสามารถวางได้แล้ว
เอ้ย วางเลยเพิ่มพื้นที่ไปเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวสุ่มดูนะว่าเราจะได้อะไรไปอุ้ยเจ้าผีฉันได้โรงเรียน
วางไปเลยถ้าโรงเรียนอ่ะ
หรอ
ใช่วางเลยมันจะได้เงินเยอะขึ้น
เขาบอกให้ชี้ไปทางโน้นนี่เหรอ
อ๋อนี่ไงโรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่สีม่วงๆฝั่งเนี้ยจะเป็นหมู่บ้านฝั่งนู้นจะเป็นพวกห้างพวกอะไรพวกนี้ไงเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยนี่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 
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อนี่ไงโรงเรียนวางแล้ว
เย้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โรงเรียน
เจ้าหมีดูนี่ดิ
นี่เข้าโรงเรียน
ดูคนนี้ดิ
ไหน
คูบอดิเดินมา
สวัสดีครับที่โรงเรียนมีคนสอนอะยัง
อะ มีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กด้วยดูดิตัวใหญ่และตัวเล็ก
เออ
อะไรเนี่ยฉันไม่จ้างแกหรอกคูบอดิ
ผมผมสอนดีนะเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่
เพื่อนๆว่าควรจะให้ครูบอดิสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ไหมช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หมุนต่อดีกว่าอย่าไปฟังเลยทุกคนโอ้โหได้บ้านแบบเกลืออีกแล้ว
รวมมารวมมารวม
นี่ ปึ๊บรวมกันแล้ว
รวมกันเราอ่ยู่แยกกันเราตาย
นี โอเคตอนนี้ก็รวมบ้านแล้วแต่ว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ยได้สามโอเคสุ่มต่อปึ๊บไปหุย college มานี่
College college แปลว่ามหาลัยเหรอ
ฉันต้องวาง ใช่วางมหาลัยก่อนนี
College ไม่ได้แปลว่าลูกอมเหรอที่เรากินกันอะ
่ ไม่ใช่แหละ
College ก็เป็นตัวการ์ตูนไงที่เป็นหมา
นั่นมันเคอร์เลต
หนัก
Colgate ที่แปรงฟันได้อะ
นั่นมันคอลเกต
ไม่ออกว่าจะเล่นอะไรแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
มหาลัยฉันได้สิบสี่เหรียญและอันนี้โรงเรียนฉันได้รายได้สิบเหรียญแต่ฝั่งนู้นยังสร้างไม่เสร็จเลยมาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะหมุนต่อนะครับดูซิว่าเราจะได้อะไรกันปึ๊บมาเลยขอได้ตึกได้ตึกได้ตึกโอ้ได้สนามเด็กเล่นนะนี่ไม่แพงเลยมันได้ หนึ่งจุดห้า อันนี้ดีกว่าอันนี้ได้สามเหรียญเลยเนี่ยฟึบอ่ะวางสามเหรียญนะครับหมุนต่อเนี่ยชอบตรงหมุนนี่แหละฟึบหุยได้ตึกแล้วว้าว เอาวางเจ็ดเหรียญแน่เนี่ยมันต้องอย่างนี้สิ รายได้จะมากขึ้นเอ้ยเดี๋ยวมีอยู่ สี่พัน แต่ยังไม่ได้อัปเกรดแต่ว่าสุ่มก่อนมา ไปเอาเลยหุยร้านเบอร์เกอร์ร้านเบอร์เกอร์ได้แปดเหรียญ นี่เรามาอัปเกรดกันดีกว่าตอนนี้มีอยู่ สี่พัน นี่อัปเกรดกับลุงคนนี้เลยช่องช่องเก็บเหรอช่องเก็บเราน่าจะมีเหลือเฟือนะโชคหรือว่าเราเก็บอีก เจ็ดพัน ให้ได้ เจ็ดพัน โอเคงั้นเรายังไม่นี่แล้วกันเราสุ่มไปเรื่อยๆเอาอะไรมาแทนที่ก่อนปึ๊บเฮ้ยการช่างเหรอเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วร้านนี้เดี๋ยวมันเท่าไหร่นะก็ได้แค่ สองจุดห้า หรอมีอะไรแบบต่ำกว่า สองจุดห้า ไหมอันนี้ได้สี่อันนี้ได้เจ็ดร้านเบอร์เกอร์ได้แปดอันนี้ได้ห้าอันนี้ได้สามอ่ะเราลบอันนี้ออกแล้วเราเอาอันนี้ไปใส่ไปแทนนี่เครื่องมือการช่างนะครับหลังจากนั้นเราก็มาอัปเกรดต่อปึ๊บไปเลเวลสามเรียบร้อยเราก็จะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ต่อหมุน ตึงชอบว้าวเท่าไหร่เอ่ยอันนี้สิบเอ็ดเหรียญแน่โอ้โหเยี่ยมยอดนี่มันแบบว่าเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยมาชอบการหมุนนี่แหละ ฟึบมาอีกแล้วอุ้ยโชคเข้าข้างเฮ้ยเราน่าจะอัพโชคนะไม่ใช่อัพโชคนะอัพโชค <laughs> นี่สิบสองเหรียญกับสิบเอ็ดเหรียญอยู่ใกล้กันเลยเฮ้ยแต่ข้างหลังก็มีอัปเกรดอีกตรงนี้ก็มีฝั่งพวกนี้เป็นห้างเหมือนที่เจ้าหมีบอกโอเคเราสุ่มต่อดีกว่าไป ชึบมาโอ้ได้ตึกอุ้ยอันนี้ใหญ่มากเรามาวางข้างหลังตรงนี้ได้ไหมอันนี้วางได้ไหมเอ้าอันนี้ไม่ได้หรอหรือว่ามันต้องไปวางตรงโน้นอันนี้แทนที่ได้ไหมถ้าอันนี้สิบสองอันนี้สิบเอ็ดอ่ะขอดูหน่อยอ๋อวางได้อันนี้เก้าเหรียญหรอเราโละบ้านออกดีกว่าเอาสามเหรียญดีกว่าสามเหรียญน้อยกว่านี่ไปนี่ได้ตึกมาแล้วเก้าเหรียญนะครับเป็นตึกเล็กมาฉันต้องอัปเกรดนี่เออถ้าจะเพิ่มโชคเหรอฉันเพิ่มโชคดีกว่าเฮ้บนี่เผื่อจะโชคดีกับเขาโชคคูณสี่ดูซิว่าเราจะหมุนแล้วเราจะได้ของดีไหมมาดูกันมาเลยเหมือนเดิมเป๊ะไหนดูซิขออีกได้ปะ เฮ้บ ก็ดีขึ้นหน่อยนะดีขึ้นมาทุกคนไม่ได้บ้านหลังแรกแล้วใช่ปะอุ้ยได้เฟรนช์ฟรายฟาสต์ฟู้ดขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะฟาสต์ฟู้ดสิบสี่เหรียญไหนเอาอะไรออกไปดีอันนี้สี่เหรียญเจ็ดเหรียญห้าเหรียญ สองจุดห้า เออ สองจุดห้า หรอไปเฟรนช์ฟรายเข้าแทนเลยนี่ฟาสต์ฟู้ดเรียนเชิญทุกคนนะครับมากินเฟรนช์ฟรายได้เลยอ่ะอัปเกรดเลเวลก่อนปึ๊บ อืมนี่ข้างล่าง ช่องเก็บของ ปุ๊บ อ่ะเราอัพอย่างเท่าๆกันละกันโอเคจะได้ balance นะครับดูซิว่ามีอะไรเพิ่มบ้างตรงนี้วางได้แล้วเพิ่มพื้นที่เข้ามาอันนี้ได้สิบเอ็ดเหรียญอันนี้ได้สิบสองเหรียญมาหมุนต่อ ไป ชึบหุยอะไรอ่ะเดี๋ยวไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้ ห้าจุดห้า เหรียญเหรอ ห้าจุดห้า เหรียญแทนที่กับบ้านหลังนี้ก็ได้อ่ะวางไปเรียบร้อยไปหมุนปุ๊บ มาชึบร้าน coffee ร้าน coffee เท่าไหร่ร้าน coffee สิบเอ็ดเหรียญสิบเอ็ดเหรียญอ่ะวางตรงนี้เลยร้าน coffee เรียบร้อยแล้วก็หมุนต่อปุ๊บไปชึบอุ้ยร้าน coffee อีกแล้วเดี๋ยวทำไมได้เยอะจังอ๋อถ้าสามอันเราจะรวมได้เราเอาเยอะกว่านี้ไปชึบได้โดมหมอนี่อ๋อเทนนิสสนามเทนนิสสิบหกเหรียญอ่ะเราวางเลยสนามเทนนิสอ่ะทำไมวางไม่ได้อ๋อมันโดมใหญ่ปะแสดงว่าต้องมาวางแถวนี้เหรอต้องไปวางจุดสีแดงแน่เลยหรือไม่ก็จุดตรงนี้สีม่วงขอดูก่อนตรงนี้วางได้ปะนี่ไงตรงนี้วางได้นี่ได้สนามเทนนิสมาสิบหกเหรียญแต่ว่าใน shop มันจะมีเหมือนลูกเต๋าอยู่นะเพิ่มโชคดูซิสีที่มันเป็นลุงๆอย่างนี้มันจะได้ของดีปะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทายลูกเต๋ากันโอ้โหเพิ่มโชคเยอะมากอย่างนี้เราก็ไม่ต้องอัปเกรดแล้วสิเราหมุนเราก็จะได้ของดีเลยเหรอปุ๊บ เฮ้ยออกมาเป็น โว้ว ตึกแฝดโอ้โห สีทองแบบ legendary ด้วยได้เก้าร้อยเหรียญหุยของดีตอนนี้เรามาดู legendary ตรงนี้นะครับตึกนี้มันเขียนว่า giant ซึ่งเราไม่สามารถวางได้ต้อง level up ก่อนอันนี้มันวางไม่ได้สำหรับ small item แล้วก็ตรงนี้สำหรับ big item อ่าผมว่าผมเพิ่มเอ่อ level อีกดีกว่าตรงนี้ปึ๊บโอ้อันต่อไป หนึ่ง เอ็ม เลยเหรอในการอัพเลเวลโอ้แพงขึ้นนะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าเราได้ของดีนะ
Oh my god.
small เนี่ยห้องสมุดเหรอจะได้เงินยี่สิบเหรียญเอ่อเอาอะไรมาแทนดีอันนี้สิบสี่อันนี้สิบสองอันนี้เจ็ดเหรียญบ้านอันนี้ห้าเหรียญอันนี้ออกไปเลยแล้วกันอ่ะนี่ห้องสมุดวางเลยทุกคน
One eternity later.
ผมว่าผมสุ่มไปก่อนดีกว่าอ่ะสุ่มแล้วค่อยมาแบบว่ารวมกันทีหลังอ่ะสุ่มแบบยาวๆเลยทุกคนเนี่ย สุ่มไปเรื่อยๆทุกคนแต่เราไม่รู้คืออะไรนะมันไม่ขึ้นมาอ๋อนี่ไงขึ้นมาแล้วขอดูซิได้กี่อันกระเป๋าเราเต็ม สองพัน เพราะว่าเราอัพไว้แล้วไปไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เดินนะครับไม่ต้องกดโรอืม วางอะไรดีอันบนสุดจะได้เยอะสุดใช่ไหม อืมอ่ะร้านเฟรนช์ฟรายวางไปก่อนให้ได้เงินเยอะๆก่อนนี่อันบนสุดได้ตึกสิบสองแล้วก็ฝั่งนี้ร้านกาแฟแพงสุด ร้านกาแฟเหรอเฮ้ยร้านกาแฟมีกี่อันแล้วมีหนึ่ง อ๋อมีสองเหรอ ร้านกาแฟตอนนี้ในกระเป๋ามีสอง นี่หนึ่ง แล้วก็ข้างนอกมีอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งนะครับ มาสุ่มไปเรื่อยๆ อันไหนที่แบบซ้ำๆกันเราค่อยมาไอ้นี่นะครับ ค่อยมารวมกัน เอาตึกลงไปก่อนแล้วกัน นี่ตึกลงไปก่อน มา เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวสนามแข่งเหรอ ขอดูซิ Giant อุ้ย ได้ของดีด้วย แต่ว่ามันอยู่ในหมวด Giant ซึ่งน่าจะอยู่ท้ายๆเลย อุ้ย อันนี้ก็ปลดล็อก เดี๋ยว Giant อันนี้ Giant ป่ะ เฮ้ย นี่ Giant นี่ไง วางได้แล้ว วู้ว้าว Skyscraper นะครับ ได้ เก้าร้อย เหรียญ นี่เป็นตึกสูง มา เรามาอัปเกรดเพิ่มดีกว่า เพิ่ม เราเอาเลเวล อ่ะ อุ้ย สาม เอ็ม โอ้โห โหดมากๆ แล้วก็ shop นี่ ผมชอบไอ้ลูกเต๋า อ่ะ เสี่ยงทายอีกทีหนึ่ง เพิ่มโชคนะครับ เป็นสีทองน่าจะกำลังตีแน่เลย นี่ มาละ ไป สีทองอยู่แล้ว ดูตึง legendary โอ้โห
Oh my god.
นี่มันพีระมิดนี่นา ตรงนี้ big พีระมิดน่าจะ giant อ่า นี่ไง giant จริงด้วย มาไว้ข้างหลังนี่เลย นี่ เราได้พีระมิดแล้วเท่าไหร่ สี่พัน โว้วอุ้ยนี่ไม่ใช่ legendary ด้วย อันนี้แบบหายาก โอเค สี่พัน นะครับ อันนี้ยังวางได้อยู่ มหาลัยเหรอ โอเค เอ๊บอันนี้วางได้ไหมเอ้ย แต่ว่ามีสาม สามมหาลัยเลย ถ้าเรารีมูฟได้ปะ เอากลับเข้ามา มันจะอยู่มหาลัยอยู่ปะเฮ้ยยังอยู่นี่ไงสองแล้ว แล้วก็ใส่เข้ามา ปึ๊บ โอเค สาม เราเอามารวมกันอัปเกรดปึ๊บ เป็นเลเวลสอง นี่ไง เราใช้การ merge เอานะครับ แล้วก็มาวาง อ่า อ๋อ นี่เรามีน้ำยาฟรีอยู่ ปึ๊บ เรากดใช้ได้ แล้วก็ที่ shop นี้ ผมว่าจะเอาลูกเต๋าเพิ่ม อาจจะเป็นอันธรรมดาก็ได้เนี่ย สาม roll นะครับ จัดไป โชคเราไม่มี เราก็ใช้ Robux เติมเพิ่มโชค ปึ๊บ มา ฟิง อุ้ยร้านไอศครีม ร้านไอศครีมวางเลย หมุนต่อ ฟิง ตืดอะไร โอ้โห ตึกสูง เดี๋ยวระดับ medium ต้องสีม่วง medium นี่ครับ เราจะมาวาง medium ตรงนี้ ดี ไป วางเรียบร้อย นี่ เรา speed auto ไปเลยละกัน แต่ว่านะมันมีน้ำยาเพิ่ม speed ปะ ให้หมุนไวๆ อ่ะทุกคน ขอหมุนไวๆ แล้วก็เพิ่มโชคอีกบวกสิบเหรอ ไม่เอา ถ้าเราเอาอันนี้อีกทีหนึ่งน่าจะดีขึ้น หมุนปุ๊บตืดจะได้นี่ โอ้โห ดวงดีสุดๆ วางเลย วางเลย เท่าไหร่ หกร้อย มา เรามาอัปเกรดกันดีกว่า โอ้จึ๊บโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บัง ปุ๊บ อัปเกรด ชึบ เรียบร้อย อัพเป็นเลเวลเจ็ดแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวนะ เราจะเอาอะไรมาแทนที่ อันนี้เก้าอันนี้เจ็ดนี่อุ้ยสี่ร้อยนี่เลยละกัน นี่อ่ะแล้วฝั่งนี้มีอะไรมากกว่าไหมอันนี้แปดสิบเก้าร้านพิซซ่าอันนี้เก้าเหรียญแปดสิบเก้าได้เยอะกว่าร้านพิซซ่าใส่เข้าไปอันนี้แปดเหรียญแปดเหรียญร้านของเล่นสี่สิบเก้าเหรียญนี่วางนี่ครับเราจะได้เงินเยอะขึ้นเราไปดูตรงสนามเทนนิสดีกว่าที่เราได้มาเราอัปเกรดได้เยอะกว่านี้อันนี้ได้เยอะกว่าเหรอ City Hall เป็นห้างหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เราเอาห้างวางดีกว่านี่ได้ห้างมาแล้วแล้วก็ตรงนี้เฟิร์สมหาลัยมหาลัยเจอสิบสี่เหรียญเดี๋ยวนะเราสร้างบ้านสุนัขบ้านแมวเหรอจะได้เงินเยอะขึ้นก็ได้ทุกคนสร้างบ้านหมานะครับ ดูสองร้อยสี่สิบเก้ามาเลย วาง นี่บ้านหมาได้เงินมากขึ้นโอเค ตรงนี้พื้นที่ขนาดใหญ่เราวางนี่ Luxury Apartment เป็นไงโอ้ Luxury จริงๆมีสระว่ายน้ำข้างบนสำหรับคนรวยแล้วตรงนี้ล่ะสถานีตำรวจที่ดับเพลิงเหรอสถานีตำรวจได้เงินเยอะกว่าห้าสิบสามเหรียญนี่เราก็วางเลย
A few moments later.
นี่เจ้าหมีฉันยังวางไม่หมดเลยข้างหลังเนี่ยยังวางไม่หมด้เลยเนี่ยดูสิ
นะ โอ ไหนลองวางดูวางดู
ฉันจะวางมัสยิดไว้ตรงนี้ชึบ
โอ้โห
นี่เป็นไงได้เท่าไหร่อ่ะได้แปดร้อยห้าสิบ
นี่สุดยอด โอ้โห
ตรงนี้นี่
สวยสวยสวยโอ้มีพีระมิดด้วย
นี่เจ้าหมีฝั่งนี้รถดับเพลิงจะอยู่ตรงนี้
ไหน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 โอ้โหรถดับเพลิงมีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะอ้าวตรงนี้ไม่มีแล้ววางไม่ได้แล้วแล้วก็ฝั่งนี้สีม่วงฉันว่าจะวางเป็นสตาร์บัคตรงนี้แล้วกันอ่ะวางไว้ก่อน
โอ้มีสตาร์บ็อกด้วย
บัคแล้วก็ตรงนี้เทนนิสเหรอเทนนิสจะวางซ้ำมาอ่ะวางซ้ำก็ได้เจ้าหวีฉันจะสุ่มเพิ่มเดี๋ยวนะ
สุ่มอะไร
นี่ ดูมาสีทอง วืบว้า
ได้อะไร
วไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเจ้าหมีช่วยดูหน่อยดิ medium เหรอเอ้ย
ไหน
medium แทนแทนสตาร์บัคได้เลยอันนี้สตาร์บัคสามสองอันนี้ยี่สิบเก้าเอานี่สนามเทนนิสออกเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่วางแล้วเนี่ย
โอ้โหตึกอะไรสูงสูง
ใช่ตึกสูงมาก
นี่นี่ปีนตึกว้ายยายปีนตึกปีนตึกปีนไม่ได้เนาะ
ใช่อ่ะเจ้าหมีเดี๋ยวฉันจะสุ่มนะ
โอเคได้เลย
ปุ๊บมาเลย อ่ะ วืดจื้อโหตึกคู่อันนี้เคยได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะตึกคู่มันมันใจแอนเลยอ่ะสีแดงนี่มันบิ๊กเนี่ยตึกนี้เลย
ได้อะไรได้อะไร นี่เหรอ โอ้โหตึกนี้เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามันที่มันเต็มอ่ะเดี๋ยวนะ
เหมือนตึกที่สิงคโปร์เนี่ยอันเนี้ยตึกที่สิงคโปร์แต่มันมีสามอันอันนี้มีแค่สองอัน
เออใช่ ใช่ อ้าวคุณยายมาเยี่ยมบ้านเจ้าหมีเหรอ
ใช่ใช่ฉันน่ะจะมาเยี่ยมเมืองเจ้าหมีไง
อ๋อเนี่ยเมืองเจ้าหมีนี่ใหญ่มากๆเลยเนี่ยเมื่อกี้เจ้าหมีก็ไปเยี่ยมเมืองของฉันเหมือนกัน
เอาหรอ
ใช่
โอ
ไหนเข้ามาดูซิเป็น้ยังไงบ้างอุ้ยมีร้านเพชรด้วย
ฮะ
นี่
ร้านเพชรอยู่ข้างหน้าเลย
นี่ ก็มีนี่ด้วยนี่
โอ้โห มีตึกร้านพิซซ่า
นี่มีตึกมีร้านของเล่น
ว้าว
อ้าว
ด้วยนี่
ตอนแรกยังเป็นพิซซ่าอยู่เลย
เปิดสาขาใหม่
ออกเปิดสาขาใหม่อ๋อนี่อยู่ตรงนี้นี
นี่ นี่พวกตรง่นี้เป็นร้านอาหารราเมงพิซซ่าแมคโดนัลด์อะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย
หุย ราเมง
ยายอยากกิน
ไหนดูซิซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ฉันมีแล้ว
นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีห้องแถวแล้วก็มีนี่ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ห้องสมุดมีแล้วรถแข่งนี่ไง
ใช่แล้วก็มีมหาลัยแต่ไม่มีโรงเรียน
โอ้แรงมากไหนโอ้อันนี้ตึกอลังการมากเลยดูสิเป็นนอร์ดิกอะ
นี่ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าตึกอันนี้ตึกอะไรก็คอมเมนต์กันมาให้หน่อยแล้วกัน หมีบางทีก็ไม่รู้แต่มันเป็นตึกที่สำคัญบอกไว้ก่อนเลยตึกของ
เออ เออมันเป็นโดมอ่ะไม่แน่ใจ
นึกว่าสภาเจไดฮะ
เอ้ย เอ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้ใช่ป่ะหรือ
นี่เหรออันนี้เหรออันนี้ไม่ได้สร้างอันนี้มันมีให้อยู่แล้ว
เออ เอาเหรอโอเคจบตรงนี้สนามเทนนิสมีแล้วอันนี้มีแล้ว
นี่นี่มีแมคโดนัลด์อย่างนี้ด้วยเพิ่งเปิดใหม่สาขาใหม่
ไหนโอ้เพิ่งเห็น
อุ้ยแมคโดนัลด์หิวหิว
หิวเลย
ใช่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 
อยากกิน
โอ้อลังการสุดๆเจ้าหมีนี่ป้อมตำรวจไม่ใช่ป้อมสิเป็นแบบเป็นบ้านเลยเป็นเป็นตึกเลย
นี่นี่นี่ป้อมตำรวจ นี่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 
แล้วนี่โดมอะไรเทนนิสปะ
นี่อ๋อสนามฟุตบอล
โอ้ยสนามฟุตบอลยังไม่มีเลย
นี่สนามฟุตบอล
นี่สนามฟุตบอล
มาเตะบอลกับฉันเร็วมานี่เน่นี่
นี่ปิ้วนี่ฉันเป็นโกกัน
นี่ ข้างในไม่น่าจะเตะบอลนะน่าจะเตะกันเอง
โอ้โห
กำลังรอคำนี้อยู่เลย
นี่เจ้าต่อ มาดูนี่อันนี้
หุย
อันนี้โรงเรียน
ไม่ใช่โรงเรียนเจ้าหมีสถานีรถไฟ
ไม่ใช่โรงเรียนอันนี้อันนี้สวนรถไฟเออ
สถานีรถไฟเออ
สถานีรถไฟฉันว่าแกน่าจะชอบอันนี้กัน
ใช่ ว้าวสวนน้ำ
ว้าวสวนน้ำ
นี่สวนน้ำ
อยากเล่นสวนน้
วู้ เฮ้ยทำไมของเจ้าหมีสวยจังตึกไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันสวยอ่ะสถานที่ท่องเที่ยวสวยเอ้ยนี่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 
สวนน้ำ นี่อันนี้ซิดนี
ซิดนีย์ ซิดนีย์
ย์เป็นไงฉันยกซิดนีย์มาไว้ที่บ้านนั่นเลย
ไม่อันนี้เหมือนอะไรรู้ปะไม่เหมือนซิดนีย์เหมือนจานข้าวมาแล้วยังไม่ได้ล้างอ่ะเอามาวางเรียงกัน
เออนั่นแหละเอาให้แกกินน่ะ
ก็หมดแล้วนะอันนี้ก็มีหมดแล้วโอเคทุกคนมา
เอ้ยนี่นี่นี่เจ้าต่อนี่อันสุดท้ายอันสุดท้ายหอเอ็นหอเอ็น
หาอะไร อันไหน โอ้
มีสองอันด้วยหอเอ็น
ำโอ้
หอเอ็น
บับบับ
โอ
พิซซ่า
้
โห
ใช่หอเอ็นพิซซ่า
อ่ะ โอเคใครคิดว่าเอ่อเมืองของเจ้าหมีสวยก็คอมเมนต์กันได้นะโอ๊ยแอบ
เฮ้ย
หอเอ็นชุบแล้วแอบเปลี่ยนเป็นไอ้นี่อควาเรียมปลาวาฬเป็นไงน่ารักไหม
เปลี่ยนเหรอ ดอลฟิดอลฟิน
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มันไม่ใช่ปลาวาฬไม่ใช่เหรอมันปลานี่ดิปลาโลม
ปลาโลมา
โลมา
าเออนั่นแหละเออไหนขอเออขอเข้าไปเล่นหน่อย
เล่นด้วยคนเล่นด้วยคนยายจะเป็นปลาโลมาเอง
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยกับแบบนี้นะครับ ในการสร้างเมืองทำให้สร้างจินตนาการต่างๆ อยากให้เรามีแผนผังเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ส่วนมากเขาก็จะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะ จะได้แบบว่ารถไม่ติดอะไรเงี้ยเออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย